มึงกับกูขาดกันไม่ได้หรอก โอเค กูมันเหี้ย กูเป็นคนเลว แล้วมึงอะ มีดีอะไรกว่ากูอะ กลายเป็นว่ากูต้องขอบคุณควีนสินะ ว่าที่ทำให้กูได้รู้จักตัวตนของมึงจริงๆสักที ว่ามึงก็แค่ผู้ มึงเลิกดื้อได้แล้ว มึงทำใจเหอะ ว่าชีวิตมึงกับกู มันผูกติดกันไปแล้ว ถ้าชีวิตกูชิบหาย มึงก็ต้องชิบหายเหมือนกัน
กูบอกแล้วไงว่าต่อไปเนี้ยมันจะไม่มีอะไรเหมือนเดิมอีกแล้ว กูจะไม่ยอมให้มึงทำร้ายกูอยู่ฝ่ายเดียวอีกแล้ว